เอางี้ทุกคนทุกคนจะแบบห้าอีกแล้วเหรอ แต่ว่าสิตาอะย้ายคอนโดอีกแล้ว <laughs> คือก่อนหน้านี้สิตาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม แล้วตอนนี้สิตาไม่ได้เช่าคอนโดอยู่ที่เชียงใหม่แล้ว แล้วเมื่องานโฮโคริที่ผ่านมาก็ขนของกลับมากรุงเทพรอบนี้ก็ขนของทุกอย่างย้ายออกโดยถาวรทุกคนจะไม่ได้เห็นห้องสีเทาๆอีกแล้ว <laughs> เป็นห้องสีเทาๆที่แบบมีตู้โมเดลตู้ตุ๊กตาอะไรอีกแล้ว เพราะว่าสิตาย้ายออกแล้ว แล้วก็จะไม่ได้เห็นคอนโดที่อ้วงอยู่ที่เป็นแบบผนังสีเขียวๆแล้ว <laughs> เพราะอันนั้นก็ย้ายออกแล้วเพราะหมดสัญญาพร้อมกันทั้งคู่ค่ะ ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่แล้ว แล้วก็ก็เลยมาอยู่ที่นี่เป็นที่เดียวที่อยู่ตอนนี้ แล้วเหนื่อยมากแบบว่าสิตาอะจบงานโฮโคริใช่ไหมสิตาก็เก็บของคือของเยอะมากคือมันอยู่มาสามปีอะสามปีกว่าแล้วแบบว่าของแฟนคลับให้เยอะมาก แล้วอันนี้ก็แบบทิ้งมันทิ้งไม่ได้ใช่ปะแล้วก็แบบจะเก็บยังไงดี ก็เลยเป็นว่าต้องให้แม่ขับรถมาที่เชียงใหม่ แล้วก็ให้ยายกับน้า น้าอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ยายอยู่แพร่ ก็คือใช้รถสามคันในการขนของของสิตาจากเชียงใหม่